สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกๆท่านเนาะมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้
สบายดีปะ นะ
อ
สบายดีไปพี่น้อง
กินข้าวยามค่ำๆมืดๆ
สบายดีปะ
วันนี้กินข้าวกิน
พี่น้อง
ลุง
ปลายามแลง
กินข้าว
สวัสดีป่า
กินข้าวพี่น้อง
แลง
ลุง
โอ้ยไปปั้นเขาไว้เห็นยังก่อน
กินข้าวนำจ้าจ้าเด้
แกงปลา
อ
อย่าทำตาตาเด้อ
<laughs> ผมนี่
เด้อพี่น้องเอ้ยกิน
กินปลาคอ
ไปเอายางมาไว้ไหมสิอันให้ผมนี่
ข้าวเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวกับ แกงปลาพี่น้องเอ้ย เมนูเขาก็จะมีแกงปลาป่นเขียด
แองว่าเป็นเขียด
หมากทั่วติ
หมักถั่ว
หมักถั่วกินกับป่น
มาตัวกับปลา ตัวกินกับปลา
อย่าเฮ็ดผมสิหล่นฮะ
กินกับบน
แกงอยู่บึดบึดอยู่
ผักนี่กะ ผักจากสวนเลยพี่น้องธรรมศาสตร์จากสวน หมักถั่วนี่กะ สวนอ้ายเนาะอ้ายเอามาให้ เอื้อยเอามาให้อ้ายเอามาให้คนใกล้กันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อนใกล้กัน
ไอ้ท่าเอามาหา
บ่อ้ายท่าบ่ลูก
เอ้ยจอย
เออเอื้อยจอยเอามาให้บ่
หายคนจุยตลาดมันต้องจุยตลาดทะเล
เอิ้นปลาลุงกินข้าวนะไหม
ต่อมานี้อาหาร
มาลูกกินข้าวเลย
ข้าวน้ำจ้าจ้าเด้อ
ทำอะไรไม่เลย
เอามอมเอา
มองผักกาด
แกงปลาคอพี่น้อง แกงปลาคอ
มากินข้าวน้ำตาตาเลย
ในน้องนี่แหละฮะ
สบายดีป่าลุง
แล้ว
อ้าวเหลือถ่ายใหม่
แกงปลาคอตึกเอาแน่น้องแหละพี่น้องเอ้ย
สวัสดีป่าลุง
พอตึกพอลงไปตึก <coughs> พระพรคือสิตึกแฮบ่เป็นดอก ตึกเป็นแต่มันบ่ได้พี่น้องเอ้ย
พ่อมาตึก
ตึกแฮบ่ได้งม
พ่อไปตึก
เป็นไงไปตึกบ่
กับไอ้ต้นไปตึกกับเพื่อนหลัง ไปถือแหละ
<laughs> แรงไป
แรงไปซื้อ
<laughs> เหมือนความเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย ไปถือของวะ
ที่ของใส่
จ้าจ้าได้สาขากิน
กินดูเพื่อน
เอามอมเอามอม ไม่ใช่แต่เนื้อปลา
พ่ออยากกินจำเปล่า
จำตอน
กินตำป่น
จำปน
นี่เด้ นี่น่ะกุ้ยเลยแล้วจำเป็น
เอามอมเอา มอมก่อนอ่ะ
เต็มเลย นี่คือเพื่อนใช้ นี่คือ
1 2 3 4 5
นี่บ่
1 2 3 4 5 6 7 8 9
จานมันใส่เฮา
11 กู กูหา แล้วมันบ่พอติดกัน
เอานี้เอามุม
อืม
เก่งอีดี โหดกินกับผักโหด กินกับหมักถั่ว
สี่อัน
แล้วก็อดเอา เพชรอดเอาเลย
ฮะ
เฮ็ดเอาเลย
เพชรอดเอาเลย
เพชรก็อดเอา พี่น้องเพิ่นว่าเพชรก็อดเอาเพิ่นเป็นเพชรคน อ่ะ เพชรก็อดเอาเก่งอยู่แล้วอีร้อยนะ
โอ้ย เอาพักไปให้
บ่มีพัก กินข้าวกับหมักถั่วป้า กินข้าวกับป่นกับหมักถั่ว เก่งเก่ง
ก็อันนั้น เก็บเบิดเลย จับหน้ามัน ขอจับหน้ามัน
จ้า
คือยาไว้ได้ละหน่อย
มันกินเลยน่ะ มันกินก่อนเจ้าอีก
ไปกิน
มันกินกับจบ
ไปกินข้าวกับกินน้ำกัน มันจะกินข้าวกิน
ให้มันกิน
มะขามชุกเอามาให้มันไงไว้ค่ะอันนั้น
น่ะข้างล่างกัน
มะขามหวาน
อันนั้นแหละ
มะขามหวานเก็บจากต้นพี่น้องเอ้ย
เอาต้น
ขามหวานมีต้นหนึ่งเนาะ
เอาต้นเห็ดหาย
เก็บจากต้นเลยมันกำลังชุก
อืม
เอาต้นเก็บหาย เอาต้นเอาเอง
เดี๋ยว
จุ่มทิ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 ม
เรียกว่าไข่
แม่ต้นให้ไหนต้นให้ไหน
ทำเมนเฮาคือแบบไม่ต้นนะ หมูแดงกบลงมาทางนั้นน่ะงานและไอ้ต้นแล้วอ่ะ โอ้ทางเฮานี่ลงบ่ได้ค่ะเป็นตะยะนั่นน่ะ
ฝนตกก็บ่ค่อยแห้งเนาะ พอไข่หมูแดง
งานตกบ่
พอได้ไข่หมูแดงบ่เนาะ
เอามา
มันน่าเกลียด ลองหน่อย
ในเรื่องพี่น้องมากินข้าวบ่ายมะขาม พอกินอยู่นะ
ก็ขอใบบักขาม
แซ่บอยู่
อืม อันนี้ปลา
บุญ
ใส่ปลา
สายตา
อืม แซ่บ
ไปหากิน
อ๋อมันขม
เด็กน้อยกิน มันหนาว
หืม
เด็กน้อยกินแล้วไปลงน้ำมันหนาว ยามดำหน้าแล้วหนาวไว้
ปจะเสียขันยาไป
กินสายปลา
อันนี้บ่มา
กินสายปลายามดำหน้าหนาวไว้ เก้ย
เจ็บเล็บ เล็บแขว
อยากเข้ากล้องแท้ เอาให้กิน
เฮาเนี่ยบ่อยากเขาจำได้เฮานี่
จำปนนะ
เอาจำปลาก่อน
อยากอายนี่ มีแต่อยากกลัว
อืม อ้ายเห็นนะ
บ่เคยเขาก็เลยเนาะ
ยำที่ชบตัวเองใส่ได้มะขาม บาดเลย
เอาหมอมาอีกแล้วลูก เอาหมอมาอีกแล้ว เอาหมอลูกเอา
นั่งพัก
เอาหมอ คืนเบิดได้ในปาก
มันเบิดตอนแล้ว
เบิดได้ในปาก
อ่ะ
นั่งคิดแต่ไม่เห็น
เอาหมอ
อร่อยก็มา
กินแล้ว เออลืม อ่ะให้ขึ้นจะคำนะจังกิน โอ้ยก็ลืมเนาะพาสิว่าอยากกินป่นเนาะ คิดว่าอยากกินแกงปลา
อยากกินซีนปลาบ่นะตอนมันใหญ่
กินก่อนเด้อคำนี่
แจมคนเก่งแล้วแหละมันจะกินก่อนมันจะกินมันจะเนาะ นะบ่จ๊ะ อืมนะแม่
เอาบ่มังกร
เขาสิเลือเขาเย็นเลืออะไรนั่นน่ะ
อืม มื้ออื่นอุ่นอีกแล้ว
เอาตัวนี้บ่
เหนียวแล้วมื้ออื่นก็อุ่น
เก่งอยู่ดีร้อยนะกินป่นเผ็ดๆก็ได้เลย
อืม แซ่บ
ยำคือชบตัวเองใส่ง่ายมะขาม
แซ่บป่ะ
บาด
มื้ออื่นไปโรงเรียนนอนแต่เว้น เรียนหนังสือแล้วนอนเด้อ
ในห้องไง จับอะไรในห้องไง
เอา ต่อด้วย ให้จ้าจ้าเฮียนกินข้าวแล้วให้จ้าจ้าเฮียนหนังสือให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ
โดย
จ้าจ้าสิเรียนหนังสือให้ป้าลุงเบิ่งบ่ลูก
โดย
นางสิเฮียนหยังสิอ่านหยังให้ป้าลุงเบิ่ง
นั่นก็ไก่
อ่านกอไก่โอเค ไปเบิ่งจ้าจ้าเฮียนหนังสือเลยเด้อป้าลุงเด้อ
ไปดูกัน
อ่ะ เฮียนเฮียนเฮียนลูกเฮียนเฮียนให้ป้าลุงเบิ่งดูค่ะ
สบายป่าลุง
อ่านกอไก่ไว้
กอไก่ขอไข่ขอควายงงว่าเจ๊กอเสีย
อ่าน
แต่จากงานนูนเด็ก
อ่านเดี๋ยวอ่านไว้แล้วก็ป้าลุงพังนำบ่ทันแหละ
ตาตาทอทงดอตุ้ง
อ่านดีๆอ่านดีๆนั่งดีๆลูก
นอนหนู
อย่านั่งเฮ็ดบิดๆเบี้ยวๆนั่นน่ะติ
ตาตาทอทงดอตุ้งนอนหนูปอแปะปอปลาพอ พอพนพอผู้ พอไพ่บอแม่ยา ข้างลิง ยาเหีย ยาข้างลิงลี หาโอพอเพื่อน
เออ
เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้า
เลข10
11 11
เลข0
เลขหนึ่ง
นับใหม่นับช้าๆอย่านับไว
เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่
นี่ใส่เด็ก4เด็ก3เด็ก2นะเอาใหม่อย่าซี่ไว
เลขศู นย์เลขหนึ่งเลขสอง เลข
เลข2เลยเลขหยัง
เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสาม เลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้า
เลข10
เลข10เลข11
เลข10เลข10นี่เลข9เลขก็เลข10
เลขเก้าเลข10
ตัวน่ะอ่าน A
A
B
B
C
C
D
D
E
E
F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 
G นี่ G
G G
H
H
I
I
J
A
J
J
K
K
L
L
M
M
N
N
O
O
P
P
Q
Q
R S
S
R S
R S
T
T
U
U
V
V
W
W
X
X
Y
Y
Z
Z
ไม้เอก
ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี จัตวา
สระอะ
สระอะ
สระอา
สระอา
สระอี สระอือ
สระอิ
สระอิ
สระอี
สระอี
สระอือ สระอือ
สระอึ
อือ สระอือ
สระอึ สระอือ
อึ สระอือ
สระอุ สระอู
อุ สระอู
สระเอะ สระเอ
สระเอะ สระเอ
นี่ สระเอะ สระเอ
สระเอะ สระเอ
สระแอะ สระแอ
สระแอะ สระแอ
สระโอะ สระโอ
โอะ สระโอ สระโอ
สระเอาะ
สระเอาะ
สระออ สระเอะ สระเออ
สระเอะ สระเออ
สระเอียะ สระเอีย
สระเอียะ สระเอีย
สระเอื้อ สระเอือ
สระเอื้อ สระเอือ
สระอัวะ สระอัว
อัวะ สระอัว
สระไอ สระไอ
ไอ สระไอ
สระเอา สระอำ
สระเอา สระอำ
ลองเล่าเบิ่งสูตรให้ป้าฟังเบิ่งดูหะ
นี่
เล่าเบิ่งสูตรให้ป้าลุงฟังเบิ่ง
ตัวนี้ก็
งอ ญอ
งอ ญอ
มอ นอ
นอ
หมอ
หมอ
หนอ
หนอ
หลอ หวอ
หลอ หวอ
เล่าเบิ่งสูตรบาดนี้
บั้งสู่ บั้งสอง สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด สองห้า 12 หก 12 สองเจ็ด 14 สองแปด 26 สองเก้า แปด 29.
เออ เก่ง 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 บั้งสาม
บั้งสู่ บั้งสาม สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่ 12 สามห้า สามหก 18 สามเจ็ด 21 สามแปด 24 สามเก้า 27 30 30.
อ่าบังสี่
บังถูบังสี่สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สาม12สี่สี่16สี่ห้า20สี่หก24สี่เจ็ด28สี่แปด29 48 40
49 36
49 36
49 36
40 เป็น 40บังห้า
40เป็น 40 บังสู่บังหา
ยังบ่ถึงตัวหนึ่งแล้วแม่
หาหนึ่งหา หาสองสิบหาสองหาสี่เศร้า
ห้าห้าเออ
หาสองหา หาหก30หาเจ็ดสามหาแปด40หาเก้า40หา10เป็น50
เก่งบังหก
บังสู่บังหก
6 1 6
<laughs> เพิ่นยังบ่ทันได้ <laughs> ทันได้สอนฮอดบังหก <laughs> เอาเล่าอีก
สองหนึ่งเป็นสอง
บังสู่บังสองสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก
ไหลไป
สองสี่แปดสองห้า12 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20
หามือใส่เอื่อย
ไหลบางสามบ่
บังสู่บังสามสามหนึ่งสาม
อย่าซนอย่าซนอย่าพาซน
สามหนึ่งก็เป็นสาม
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่12 สาม
เนี่ยสามเก้า27
สาม
ก็ไปสามเก้า24ไปว่า
<laughs> เอาไหมเอาไหมมันลงกำเอื่อยสนับสนน่ะเอาบางซ้ำใหม่
บอก แบบนี้อยู่แล้ว
อืม
919
แบบนี้อยู่แล้วเอื่อยน่ะเนาะ
91เป็นเก้า 92 เป็นแปด
มีแต่อยากซนเนาะ อ่ะเราผู้เดียว
บังสู่บังสามสามหนึ่งสาม
สามหนึ่งก็เป็นสาม
สามสองหก
สามหนึ่งเป็นสามสามสองหก
สามสามเก้าสามสี่12สามหมายสามหก18 3 7 21 3 8 9 20 3 9 27 30เป็น30
เออ
แม่มันอ่านถึงอยู่
นั่น
สี่
บังสู่บังสี่สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สาม12สี่สี่ 16สี่ห้า
สี่ 32 สี่สี่ 16
เก้า สี่หก24
สี่
4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40
บังห้า
บังสู่บังห้าห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสองห้าห้าสี่เศร้าห้าเศร้าห้าห้าหก30ห้าเจ็ด35ห้าแปด40ห้าเก้า45
35
50เป็น50
เก่ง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 โอเค จบแล้วบาดนี้มาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลัง
บังหก
สบาย
แรงใจ
บังหก
ดีป่าลุง
ให้สาวพรและก็ลูกๆทั้งสองคนแหน่เด้อสบายดีสบายดีบ๊ายบ
สบายดีป่ะลุง สบายดี
สบายดี
าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย